รับกล่องไหนดีคะ กล่องไหนดีคะ Yummy yummy น่าทานไหมคะทุกคน ตามมาด้วยซูชิแคลิฟอร์เนียนะคะทุกคน น่ากิน น่ากินมากเลย อย่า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 เอาเลยมาร์คอ๋อ นี่รักอะโวคาโดนะคะ special โลคูล่า Yummy yummy เมนูข้าวกล่องนะคะ เมนูโป๊กเกอร์นะคะ โป๊กเกอร์ไก่ โป๊กเกอร์รวม พรีเมียม เมนูเวกันเวกัน ไม่ทานปลา ไม่ทานเนื้อ มาทานผักกันนะคะ อันนี้คือเวกันซูชิ เมนูเวกันเวกันแคลิฟอร์เนียเวกันอันนี้ที่เหมือนปลานี่ไม่ใช่ปลานะทุกคนมันเป็นปลาปลอมอ่ะ <laughs> ปลาปลอมอ่ะทำมาจากข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นเวกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำทุกวัน มีอีกเยอะเยอะมากมายกว่านี้นะคะ แต่ว่าขอโชว์แค่นี้นะคะทุกคน ไว้เดี๋ยวคราวหน้าจะมาถ่ายใหม่ เมนูใหม่ๆให้ดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ